<coughs> เวลาทำกรรมแบบนี้ทั้งเบียดเบียนทั้งไม่เบียดเบียนเนี่ยประกอบกันเนี่ย มันจะมี ผืนนาหรือโลกเนี่ย ที่เป็นลักษณะ ของการกระทำทั้งสองอย่างนี้ นะ ดังนั้นโลกแบบนั้นคืออะไรนะพระองค์ก็จะเฉลยให้เราทราบนะ ดังนั้นอันนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่า ผู้ที่กระทำกรรมทั้งดำทั้งขาว นะ คือทั้งดีทั้งเลวคละเคล้ากันเนี่ย นะ ก็จะ เป็นผืนนาในลักษณะที่ รองรับ นะการกระทำแบบนี้ นะก็คือ พวกที่เป็นมนุษย์เทพบางพวกแล้วก็พวกวินิบาตบางพวก นะ วินิบาตเนี่ยส่วนใหญ่เป็น ผู้ที่ไปในที่ต่ำ นะไปสู่ภพชั่วที่ชั่ว ดังนั้นก็จะมีพวกวินิบาตบางพวกเท่านั้นที่ ได้รับผลตรงนี้นะเพราะว่า ยังมีการกระทำที่เป็นการกระทำในความเป็นกุศลคุณงามความดีนะ ดังนั้นถ้าเราทำทั้งดีทั้งเลวคละเคล้ากันเนี่ย ภพที่ได้รับก็คืออย่างน้อยก็คือมนุษย์ นะเทพบางพวก วินิบาตบางพวก นะ